โอ้นี่บ่
แม่น
เออได้ยินเพิ่นบอกอยู่เจ้าแม่นได้ยินว่าทางชัยเพิ่นบอกอยู่เจ้า
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่า เอ่อ
แต่ว่ายังบ่ทันได้ตัดโชโช
ตัดโช
โชมันชุดน่ะ โชจักนะ
แม่นบ่
แม่น
ต้องได้ตัดอีกบ่
ตัด
ตัดเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
โอ้ แล้วก็สิ ออกเลยนี่เนาะ
เลย บ่ได้เอาลง
ได้อยู่บ่อ่านอ่านได้บ่ย่านบ่กูไม่ใหญ่นี่
ได้อยู่
พัน พันพันเสาทุกต้นได้เนาะ
โดย แต่ห้าม
อ่อนอยู่ได้ โดยพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของ บ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวจิตเองก็ มาเฮือนเนาะของทางสาวพลแล้วก็ทาง อันน่ะสาวแตวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยกเฮือนพี่น้องเอ้ยยกเสาเฮือนเสาชานเพิ่น มื้อนี้ทางอันน่ะ บ่าวทองใสเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้า คือคือมันแท้อันนี้เนาะ เฮ็ดตุงเฮ็ดเตาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพุ่น ทางนั้นเฮ็ดไปสั่งทางนั้นเนาะพุ่น ทางบ่าวทองใสเพิ่นก็ได้ ป้าโต เอาสบายดีสบายดี เอาพี่น้องเอ้ย ป้าด
เดินทางรถ
อืม เอาคือดีน้ำหนีบ่ใช่น้อง โอ้ พุ่น นี่เลยแม่นบ่ กกยังก็อันนี้ กกอันนี้ที่ว่าเฮาเฮาอยู่นี่แม่นบ่เป็นเป็นห่มกินนี่ได้เนาะ
โดย โดยโดย
โอ
แต่ว่าจัก้ซื้อมันได้จะกกหยัง
กกยังบ่คำ กกสมพอบ่อยู่นี่บ่ บ่เปลี่ยนเบิดเลยนี่เนาะ ฮอดพุ่นเลยบ่น้องหรือว่าจังได
บ่นี่ฮอดแต่นี้
โอ้
หัวแต่นั้นเลย
อื
มานี้
ม โอ้จุนี่ก็ถือว่า อันนั้นได้นี่เนาะ
โดย
อืมถือว่าใคร อ่าใครกลัวซื้อได้บัดนี้ได้เนาะ
ทานดัง
อืม
เนี่ยตัวมีทานดัง
อืม แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย ก็สิอัปเดตพี่น้องเอ้ยอ่าทางครอบครัวของทาง อันน่ะ ของน้องน้ำฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง ตอนนี้ก็ป้าโตกำลัง อ่าเฮ็ดอยู่ กาบอยู่ในประมาณจักสอบเนาะเนาะอันนี้เนาะ
ยังบ่บ่ฮู้กันเลย
ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ เออ
อย่างมัน มนต์ลายสาวเตาพีนั้นมน
เคยเฮ็ดบ่
เคยเฮ็ดด้วย
อ่าเคยเฮ็ดเตาผีอยู่เนาะ
โดย
ไอ้เตาผีบ้างเลย
เตาผี
สวัสดีเนาะ
สบายด
สบายีดีเด้อ
เด้อเด้อสบายดีสบายดีอ้ายสบายดี
นี่เรียกว่าเตาผีคืออะไรเตาคนได้จ้ะ
แล้วกัน
เต่าคนดิ ฮะน่ะเนาะ
สบายดีเด้อเด้อ
อืมสบายดีสบายดีเนาะ
ดี พอดีได้ทานบัดนี้พี่น้องเนาะ
อืม
จุดติดเทิงนะบ่ล่ะ
จูดแค่มือวานตอนเช้านะก็เริ่มหมอนมือตุนตอนเช้าอีก
มันหมด
เลย
อืม
เฮาเอาจักบ่ ตัดนี่
ตอน ตอนนั้นมันต้นมันนะเอาใส่เลื่อย
โอ
ตอนนี้เลื้อแต่เงามันให้พังบอลไล่ตัดให้
โอ
เก็บกู้เรียบร้อยเนาะ
้
โดย
เอาว่า
<laughs> เป็นเบิด
เอ่อ เอาละพี่น้องครับ ที่ได้ขุดเบิ่งมานี่
ขุดเสามานี่บ่
ขุดไปขุดไว้นะเพิ่น
ขุดไว้นำเนาะอ่า
ทางพ่อเพิ่นว่าให้ขุดรถไว้ซะ
โอ้อันนี้บ่ไอ้อันนี้บ่
นะ
โอ
แต่เงินคำกับท่านได้ผากเนาะ
้ อืม ว่า
เพิ่นบ่ผากมากะมีแต่ให้ทางน้องของใส่นี่เทใส่เลย
อืม
ปูนปีนนั่นนี่แล้วใส่เอาแล้ว
ว่า
พอซื้อว่าครบเบิดเลยเสาก็ได้
เครื่องของก็ครบบ่แล้วเนาะ
นะ
โอ้มีแต่ว่าเฮ็ดไว้เนาะ
แม่นเฮ็ดไว้
อืม
เฮ็ดไว้กับบ่เสียหายหยังเนาะพูดไว้สิเสียหายหยังพี่น้องเอ้ย
อุปกรณ์ก็ครบเบิดพอแห้งแล้วเนาะโอ้
แม่
เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเตา อ่าบ้านเฮาเช็ดเตาอบเนาะเตาอบแน่
ห้องน้ำห้องในก็แล้วเลยเนาะ
โดยเขาใส่ได้เลย
อืม
ให้ไผเปิดซิงก่อนนะ
ไม่มีใครเลย
เปิดซิง
กินมะขามก่อนใช่ไหม
<laughs>
ที่ได้อัน เอ่อเปิดซิงได้พี่น้องเอ้ย
จะมาใช้งานก่อนหมู่ดิ
เออ
มีแต่เหี่ยวใช่บ่
ยังมีให้เขาเลย
ยังบ่มีไผ
แล้วมื้อใดน่ะ
แล้วแล้ว กำลังมามาเก็บขวดเนี่ยนะสร้าง
อื ม
เจ้าเจ้าพี่น้องกันเนาะ
สร้างเก็บของเก่านี่ยังเนาะ
โดย
มันเขาได้เลย
พาไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งไปชม
นี่แล้ว ใช่
อืม เกี้ยงกล้วยเบิดบ่คำเอ้ยแถวนี้ก็ได้เนาะ
น่าจะสั่นก็มีปัญหาแล้ว
เป็นจังได แม่งกะซัน เป็นจังได
บ่เป็นนะเราบ่ได้แก้อันเสือนี่จ้ะ
อืม
มันเป็นน้ำเพชรซื่อๆ
เฮ้ยบ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง อ่า
ผักนะปลูกไว้แต่กี้ยังบ่เห็นออกแม่นไก่เอาไปกินเบิดเลยจ้ะ
ต้องได้อันนั้นแหละ
ในของเนาะ
อ่าต้องเห็นอันน่ะ อ่านายพักแล้วนั่นน่ะอ่า คุณได้บ่
เอา หมดตีเลย
บ่ตีงบ่
บ่
โอ้ต้อง
จะบ่อยาก
เฮ็ดได้มันสิตีงบัดนี้
จะบ่อยากให้เฮาเฮาคุยลงเบิ่งบ่อ้าย บ่อยากให้เฮานะ
เฮ็ดนะ
สู้หน่อยอีกเลยดิ
โอ้ยฮักบ่แม่นหยังนอกจากโตได้ฮัก
โอ้ ต้องเป็นสิบจกอะไรนี่จะเบิ่งเบิ่งครับจกให้
อ๋อตรงนี้เด้ติงเนี่ยเด้ เนาะ
เพิ่นให้ออกเบิดเลยนี่ที่ไอ้ โอ้อ่อนอยู่เนาะ
นี่ได้ก็สิพังอยู่นี่เด้อเนาะ
บ่ต้องใส่พัน พันพันเฉาทุกต้นเลยได้เนาะ
โดย แต่ห้าม
อ่อนอยู่ได้ไอ้ลองมึงปะ ลองมึงว่าอ่อนอยู่ได้
เอาตามสบายเลย
นี่
ไม่ได้กินข้าว
ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ประตูเรามาเลยพุ่น
กินแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
บ้านเมืองข้าวเช้าบ่ดีเนาะ
อืม
ม่วงแต่ละมื้อน่ะ
มื้อเช้านี่เอาดาหาโมง
อย่างไรตู้
หาโมงหาโมงเช้า
บอกเรียนแล้ว
ฮะ
บอกเป็น
เป็นที่ไหน
นก
พูดได้อยู่บ่
ได้แล้วคุณ
อืม เพราะครั้งนี้นี่
หมอสิทางชาวดินเด้เห็นบ่อยู่ไหนบ้านน่ะ ทางชาวดินเด้
ได้ป่ะ
โอ้โอ้ <laughs>
ไป
ออกบ่
เดี๋ยวพอต้องใส่แห้งอยู่
สบายดีเด้อตู้เด้อ
สวัสดี
โดย
ไปเลย
เจ้าพังเองบ่ดู
จะ ไม่ก็แล้ว
อืม
คือว่าคัน
ไม่ก็มีแต่ใหญ่ๆเนาะ
ของใหญ่เนี่ย
ทางจักปีแล้วนี่ตู้
เขาก็ อากาได้สามปีนี้แหละ
เออ
แต่ว่าเช้า นี่ เป็นต้นมันนี่ คือเป็นเสา เป็นเช้าแล้ว
เบิ่งจาก เบิ่งจากคุณภาพมันนี่ก็สิเฮิงนิ้วเนาะอันนี้เป็นเสาบ่คือเป็นตอไม้นี่
หวานลืมเลย
ลืม
ลืมแล้วไปแล้ว
<laughs> จะคุดออกไปจ้ะ
จะซี่มั่วอีกได้เจ้า
มันก็เป็นโพน
เห็นว่าจะซี่มั่วตอนนั้นน่ะ
คือเป็นโพนเนาะ
เจ้าเป็นนั่นกกมันอันต่อไม้จักบ่
เราว่านั่นน่ะเราบ่ บ่แม่นเราบ่ได้ซี่มือซี่เหรอ
มือสี่ มือไฟระบาด
มือเราเอง
เออเด้อจะไปเป็นต่อไปยักให้ลูกเห็นเจ้าพูดนี่
ใช่ใช่บ่แม่นลองลองมันก่อนลองมันก่อนมันลงเลย
หลงลืมเลยเนาะ
เราลืมมันลายปีแหละ
บ่ต้องใส่ได้ได้ได้ฟังเราอยู่ว่าตอนนั้น
มามาก็เห็นเลย อากมา
ออกมาออกมาบ่เห็นบ่
อาเห็นอากมาปีนี้แหละว่า
เอา
อืม
เดี๋ยวขึ้นมาสามปีปีปีนี้จบ
เอาไปอะไรเฮ็ด ทานบ่พอ
โอ้พ้นแล้ว
ได้อยู่
พุ่นแล้วเหรอวะ
ได้อยู่บ่
จูเตาตาน
ไล่ได้บ่ทานเจ้าน่ะ
ทาน
ไม่สลุสลาดอยู่
ควัดควัดแล้วบ่
ยังไม่ควัด
คือว่าแบกไปเบิดแล้ว
ถ้าเข้ามาก็จะควัดเอาเตาหนึ่งแล้ว
โดยโดย
เริ่มเอาเริ่มจะควัดแล้ว
โดยโดย
เตาหนึ่งเขาติดคืนหนึ่งที่สองโมงติดอ๋อ เป็นมวย
จะนอนอยู่หั่นเลยบ่
พอเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วแหละก็ไปก็มาเพราะมันอยู่ใกล้นะ ครับนี่ยังมาคือไปเที่ยวเที่ยวลงไปจอด
เพราะว่าเฮ็ดทานนี่เข้าใจอยู่พี่น้องก็ลำบากแฮงเลยเฮ็ดทาน
โอ้ยว่าอัด
เป็นนั่นแหละ
ว่าอัดหัวหลังอยู่แต่เข้าไปข้างในเลย
แม่นแม่นแม่น
แต่มันก็ปูนนั่นแหละ
แม่
แล้วก็เฮาก็ระวังอัน ย่านมันนั่นนะพี่น้องเอ้ย
ยันบ่ดับบ่
แม่นมันคือย่านมันใหม่เลย
อ่า
ไม่ก็เอาเตรียมแล้วน้ำแล้ว
แม่นบ่น้องแม่น
บ่บ่ลักหัวอยู่ไหน
เราคนละหัวนั่นแหละ
ลักหัวอยู่
อยู่ตรงโพนเด้
แล้วหัวเนาะเป็นแล้วหัวมันต้องเห็นหักแล้ว
แม่นแม่
ตกมันอยู่โน่น
เข้าเนาะอันเสียมส่วนนี่ก็ได้
ใหญ่ดิ
พอซื้อใส่อยู่พี่น้อง
โพนเนาะคักเลย
เจ้า
นี่ ง่าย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 
อ่ะ
เมื่ออยู่เนาะนี่ก็เนาะ
ฮะ
เมื่ออยู่นี่ก็ว่า
เมื่อยอยู่บ่
เมื่ออยู่เบิ่งคักแล้ว
เอาให้ออกเลย
เอาที่นี่เมื่อเนาะบ่ต้องใส่เนาะเดี๋ยวค่อยเฮ็ดอีกเด้อ
เอาให้ออกเลย
คือยังบ่ติงเนี่ยเนี่ยเจ้าเลิกดีจ้ะ
เลิกดีจักนี่เนาะ
บ่
นึกเนี่ย
ลองลองคุยมึงดู
ฮะน่ะยันโตดีเด้เบิ่ง
บ่คำตอบมันต้องเห็นหักกันที่เนาะ
ยันวะคือดอก
หากนึกเนี่ยมีพ่นขึ้นมา
มันเป็นโพนเด้
อืม
บ่บ่แม่นนะเฮ้ย
หึบ่แม่นบ่
บ่
แต่ถ้า
แล้วหัวนี่แหละ
บ่เอาบอกกับพอไพ่นะ
เอาออกเลยบ่จะเผาไฟเอาออกเลย
ลองมึงดู
ว่าเอาเอาอันตอนนี้ออกบ่ได้มากินข้าวได้มั้ยนี่
ปรับมุมมัน
ลองดูมาสงสัย
จำจกนี่คือสิหลายปีแล้วพี่น้องเนาะอันเรา
จนเหียนเลยติ
จนเสียนจนน้อย
จะมาลำแพง
มานำเบาหลักเที่ยง
บ่ ง่ายเลย แล้วก็พังเอง เฮาเฮาเป็นคนพังเองเฮาเป็นคนขุดเองบ่ ขุดขุดอันน่ะขุดขุดเสาอันน่ะเสาละขัวนะ
อ๋อกะนี่แหละให้น้องเพิ่นพูดให้แล้วก็ย้ายให้เพิ่นย้ายไปเลยนะ
เออ โอ
ย้า
้
อืม
ยย้ายย้ายย้ายไปเลยพี่น้องเอ้ย ตามพ่อเพิ่นบอกมา
ดักขัว
พ่อ
ดักขัวก็มีเด้
แม่นพ่อเพิ่นบอกมาให้ให้อ้ายนั่น ขุดเลยซั่นขุดแล้วก็เพิ่น
อ๋อ
สิเฮ็ดเพิ่นสิตำนางตนเองให้ทางเบิ่งเนาะแต่ว่าเงินก็ทันได้มาดอก
อืม
ก็คือมาบ่มาก็เฮาจังได๋เฮาก็สิได้เฮ็ดอยู่แล้วไง
กันนะ เพราะว่า นี่แหละก็อุปกรณ์เนาะอุปกรณ์มันครบหมดเลยเด้ละขั้วละปูน
แม่น แม่นมีหยังมีแต่เอา
ต่อไม้
หาเมื่อยบ่
ต่อไม้
ต่อไหม
ต่อไม้
บ่ไหมหนู
อันนะ
ต่อนั่น
ฮะ
นี่ห่างทิ้งสี่ห่างทิ้งมา
เติบหนึงแล้ว
โอ
แน่นี่
้
ประตูเราจังได
ตายผู้ใหญ่
ทำไมแต่เขาตัดตัดนะมันสิบ่มันจะมือไปสั่นแหล้ว
แม่นบ่เนาะ
นี่มันบ่
ต่อไม้บ่ ต่อไม้แล้วก็ยาแล้วไปจุด
ดูดเอา
ให้ถ้าพอนะบอกเราไม่เด้อ
หาคุณยังบ่ตีอ่ะ
เอ้ยยันเป็นต่อไม้ดีจังเนาะ
ตัวใหม่คือ คือเพียงเนาะตัวใหม่เนาะ
เพราะจะ
ค่อยว่าบ่แม่นดอกต่อไม้
ถ้า ทำไมถ้ามันเขาตัดทั้งสี่บ่ทันไหนเที่ยงแล้วมันก็มันมันตายหึงด้นแล้ว
บ่ ยัน บ่ตะกี้ก็เที่ยงเนี่ยยันยันมันกินเด้
อืมเหิงเติบเลยเนาะ
ยังมันดอกบ่
บ่ ไม่แดงไงนี่ยาให้กินได้
แม่น
เอาลองเบิ่งก่อนก่อนเด้อ
บ่ค่อยว่าบ่แม่นดอกต่อไม้
โมเมนต์ว่าจะว่า
บ่มันเพิ่นเผาเพิ่นผังลึกซื่อ
ยังบ่เชื่ออยู่เนาะไอ้เนาะ
อ่า
อี
ยองเห็น
ดูสิ
ลองคุณเห็น
อ่าขุดลงไปคืออยู่เลยน่ะ
อย่าหา
เป็น
โอ้ยเป็นหางไปทีเด้
อืม
อย่าหาหาให้ยาวเบิ่งก่อน
สีมาทางนี้
เบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง
หางหางงั้นสีว่า บ่มีหางมัน ยาย เพราะมันนะ
เห็นบ่ห่างมันนะ
มันหึงแล้วมันก็ติด
เพราะว่า
นี่นี่นี่ ขายอยู่ แกนมันแล้วนี่
ต่อไม้บ่
ต่อไม้แล้วนี่
เออต่อใหม่
เท้า
เฮ้ย
ไปได้เดี๋ยวเบิ่งดูให้มาเบิ่งดู
ต่อไม้เนี่ย
ของแท้เจ๊ของแท้เลย
เจอของแท้แล้ว
ต่อใหม่เอา
โมเมนต์ดอกโมเมนต์เด้เราคั่วเลยผู้สาวเด้อ โมเมนต์เด้อ คุณลงไปเลย
เห็นบ่
เรายังคิดอยู่
เขาเบิ่งจักเขาเหยียบอย่างจริงจะเป็นตะปูบ่หรือว่านา
น้อยตัดเงาเงาชุดมันมาตั้ง
ไม่ได้ถึงนี่
แดงเลย
แม่นไม่แดงเด้
ขนาดลาผูขุดก็ยังลืมเนาะ
อืม
โอ้มันหลายปีแล้วอะ
เมื่อไหร่
อืม
หลายปีแล้วติ
ฉันรักกับ
ถ้ามึงก็ได้ก็ตอนละมึงก็
ฉันรักกับบ่ซี่พิษได้เหมือนน่ะ
ไปประตูไทย
ที่ดินไปเอาดินคนอื่นนะ
ตั้งให้รถ
แม่นบ่
เออ
อ่า
โอ
แต่รู้ว่าอะไร
้
พุทธยังไงมันเดี๋ยวเอามาจุดไฟจุด
เอาไป
อ่ามันเป็นแบบเป็นห่างมาให้แน่ให้แน่เนาะ
ให้เราเบิ่งก่อน
ไม่ตี
<laughs>
บ่ติงได้เนาะ
มันไปละ
แม่นแล้วสิบัดนี้
แม่นแล้วว่าบัดนี้
เก้าเก้าเก้า
เสียแล้วบัดนี้
เก้าใหม่นี่อย่าไป
ต่อเก้า
ต่อมาก็
ไปจุบเนี่ยแต่แรง
ไปสิ
บ่ได้ตัดบ่
ตัดก็ตัดตัดคนนี้
ตัดอะไรกัน
ตัดแล้วก็ ดังไผเนาะเอาไว้ไว้ไว้นะ
ตัด ตัดนี่กัน ผมก็สนเรื่อยแล้วอะไรกัน
โดย
ฮะอันนี้
นี่นี่
ตัวนี้ก็ตัดได้บ่
โอ้บ่
ว่าให้ได้ทั้ง
ตัดแล้วตรงนี้อยู่นี่
โอ
อะไรทั้งลุย้นะตัด
อือหือ
ตัดแรงก่อนจังว่ากัน
แรงก่อน
เป็นได้จังว่ากัน
แต่แรงเอา
เอาไว้ยังมันมีประโยชน์อย่างไรนี่
ใหญ่นี่เนาะ
ใหญ่เกินเหตุเลยเนาะ
ลองเอาไปเข้าเตามันเป็นได้
บ่ได้
ตัวนี้
บ่ได้บ่ บ่ได้บ่
เบาๆเนาะ
เบา
นี่แต่เอาถึงน้ำผู้มาแล้วลิงมา
ยันว่ายันยันมันคือไม่กอกเนาะ
อืมแม่
ไม่ไม่กอกเขา
บอกเขาบอกไปเรื่อยเห็น
ไม่กบก็ได้อยู่
ไม่กอกเขาเอาไปเอาไปเข้าเตาไปให้คักบัดนะ
พาก็ได้งาม
เวลาเอาเอามาให้ทานเนาะ
บอกมันไม่แก่น
เอาให้เดือดหมาม่าเอาว่ามันออกมันใหม่ออกมาเขาจะไม่กอก
ได้อยู่ ไม่กอกได้อยู่ไม่กอก
ก็ได้ยุ่งก็
แต่ว่าไม่นี่
เฮ็ดเป็นขี้เถ้าเลยนี่
แม่นไม้งิ้วเป็นขี้เถ้าไปเลย
เอาเนาะ
อ่า
นะ
ทานกับบ่กล้าอีกนี่
มันเป็นไม้น้ำไปเลยนะพี่น้อง
อ่า
ตัดไปแรงจังสิตัด
ตัวแรงเนาะ รอเบิ่งรอชมกับพี่น้องเอ้ยอยู่ใน ช่องของทางทีมงานเนาะ
ไปจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งเรื่องกันแล้วเด้อ
อ่ารอก่อนเนาะ รอก่อนพี่น้องเอ้ย
เขียนว่าเขียนว่าละขั้วนี่มันง่ายแล้วเนาะขุดสองสามบาทก็
อ่าแล้วพวกแป๊บเดียวนึงออกแล้วเนาะ
ออกเลยเด้นะ
ลืมมันมันลืม
ลืมเนาะ
เออ แต่บ่ได้ปะ
โอ้
อ้าวอย่ามาจุกเอง
โอ้บ่ต้องใส่คนนั่นอยู่แล้ว
ลองตะปูเลย
ไปใส่บ่ต้องใส่ พักผ่อนก่อนเด้อ บ่ต้องใส่เอ้ย พักผ่อนก่อนเนาะเออแต่คือแต่ อ่าเฮาหวนไปบ่ครับเนาะ
ไปไป
หวนไปเบิ่งเพื่อนของทางนั่นน่ะ มาเอ้ยเตียวนํเนาะ
เป็นกำลังเฮ็ดอย่างอยู่ติ
แม่
นะ
เออ
ตีงนุ่นๆอยู่ไปไป
ไปไปนำกัน อ่าอยู่ใน
เจ้าเจ้าไปเบิ่งโทรศัพท์คอยไปย่างไปเบิ่งโทรศัพท์คอยดับจอไปเรื่อยๆ
แล้วถามไทยเบิ่งทางบ่ได้ดูทางช่องเพิ่นเป็นจังได
อ่า ผ่านแล้วจังติ อ่าโธ่ จังใดเด้ทางบ่ไหลนี่บ่
อี
เป็นไดเฮ็ดหยังน่ะ
กำลัง อัปโหลดคลิปอยู่
อัปโหลดคลิป
เลย
ผ่านเรียบร้อย
ผ่านแล้ว
เออ หายใจโล่งเลยว่าบัดนี้
โล่งแล้วพี่น้องเลย
เออคือตะกี้ยังว่า ยังคิดคะนึงอยู่เนาะ
เลย
ได้แล้วบ่ ศูนย์สี่ตัว อืมกำลังอัปโหลดคลิปพี่น้องกันเนาะ
เฮ้ยมาแต่ทางไหน
นี่แหละมาเบิ่งอันทางอย่างน้องทองใสเพิ่นขุดแล้วหัวออก
คุณบ่ เลยเลย
ขุดผู้หันเนี่ยเจอต่อไม้ ประตูแล้วว่าละหัวแล้วว่าขุดต่อไปมาได้แม่น
แล้วพวก นี่ยังนะ
ต่อไม้แดง <laughs> มันบ่แม่นละหัวเด้เดียวขุดไปก็แข็งตึงๆอยู่
ก็ไม่ได้ ทับติ่งติ่งดิ
เออเฮ็ดได้ก็บ่ติงว่าซั่น อ่าโธ่
มา ได้แล้วบ่คำไป
แม่
เนาะ เป็นไง
กำลังโหลดคลิปอยู่
ได้แล้วบ่ ได้ได้แล้ว
อืมเริ่มบันทึกคลิปบ่
เออ
เออ
ได้บ่เห็นมาสองมือ
บ่จิตนะ
แม่น
บ่บ่จิตน่ะคือ อันน่ะคนเข้าคนน้ำ
โอ้ข้อยเห็นอยู่ในคลิปอะ
เห็นอยู่บ่เบิ่งอยู่บ่
เห็นยามเมื่อคืนเก็บเขาเออเขาว่า
อันนี้น่ะ จะมาเบิ่งนี่ดูเจ้าเจ้าเจ้าเฮ็ดหยังนี่เจ้า เจ้ายากอยู่บ่
บ่ได้อยู่
เออได้อยู่ปะอยู่พุ่นไป
ได้อยู่
เออข่อยมีแนวสิเว้านำ อืม ข่อยมีแนวสิเว้านำกับบ่าวไลพี่น้องเอ้ย
เนี่ยสิเว้าติ
บ่าวไลพาลุย
อ่า
พุ่นทั้งบ่าว ทองใส เจ้าฮู้อยู่ว่างานเจ้า
ใช่
นี่
โอ้นี่บ่
แมน
เออได้ยินเพิ่นบอกอยู่เจ้าแม่นได้ยินว่าทางชัยเพิ่นบอกอยู่เจ้า
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่า เอ่อ
แต่ว่ายังบ่ทันได้ตัดโชโช
ตัดโช
โชมันชุดน่ะ โชจักนะ
แม่นบ่
แม่น
ต้องได้ตัดอีกบ่
ตัด
ตัดเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
โอ้ แล้วก็สิ ออกเลยนี่เนาะ
เลย บ่ได้เอาลง
ได้อยู่บ่อ่านอ่านได้บ่ย่านบ่กูไม่ใหญ่นี่
ได้อยู่
เคยตัดใหญ่แบบนี้อยู่บ่
เคยอยู่
โอ้กกไม้ตัวนั้นจะตัดบ่เบาได้ค่อย
แม่นนี่นี่ก็แม่น
เอ่อ เพราะว่าบ่ได้อันน่ะมาพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้เบิ่งเลยบ่จักเลยบ่ซั่น
อืม
คนทั้งสองคนเพิ่นก็กำลัง อ่ากลกันอยู่เนาะ
เลย
อ่ากลนานาละคั่วมีแต่ว่าเป็นจังได๋มื้อแดงนี่ได้อยู่บ่นี่
ถ้าตัดโชว์ ทันก็น่าสิได้
บ่
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าข้อยยังสิเข้าไปโรงเรียนอยู่
นี่สิไปโรงเรียนอยู่
แม่น
มีเวียกอีก
แม่น
เออ
ไป เปิดบัญชีก่อน
เออเอาแนวนั้นไหนมันต้องเป็นแนวนั้นไหน เพราะว่าเฮาเฮ็ด YouTube นี่ทุกคนนี่มันต้องมีบัญชีพี่น้องเอ้ยอืม
เลย
อันนี้ก็พังเบิ่งเรื่องเทื่อเรื่องที่ก็ว่าสิพูนกลับไปเส้นทางเลขสิบ
ไปยัง
พู้นแหละเฮ็ดเฮือนก็เจ้า
เฮ็ดเรือน
อ่าสั่งแห่ทรายแล้วก็มุงกงมุงกบปูนนำแน่
โดย
อ่าก็เลยต้อง อ่ายันบ่ได้อยู่คำน้ำมูน้ำคูหรอกนะ
โดย
มีแต่ว่าให้ทางทีมงานเพิ่นถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
โดย
เอามีแต่ว่าตอนนี้ต้องพึ่งบ่ไล่แล้วเนาะอ่าตัวนี้ก็ได้พี่น้องเลย
โดย ตัดง่ายอยู่ดอกมันไม้มันอ่อน
ไม่อ่อน
โดย
อ่าง่ายอยู่หรอกเนาะ
โดย
อ่าเป็นไม้ต้นงิ้วพี่น้องเลย อ่าที่ว่าทาง อ่าบ่ไล่เพิ่น อ่าสิได้รับงานอีกแล้ว
โดย
<laughs> ไปซะโอเคเอาสบายดีสบายดีเนาะ
โดยสบายดี
เอาพี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้แหละเนาะอ่าพืชผักเพิ่นก็ได้ ก็สีประมาณนี้แหละเนาะอ่าอยู่ใน อ่า เฮือนในซานของทางบ่าวทองใสเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวจิตเองก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อเนาะอ่าห้องน้ำห้องใน อ่าเพิ่นก็ถือว่า อ่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะห้องน้ำห้องในของทาง สาวผลเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอามีแต่ว่า อ่าขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเบิ่งมาชมห้องน้ำห้องในนี่ก็ถือว่าแล้วสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เอา ก็คือสีประมาณนี้แหละ พุ่นทั้งง่ายเพิ่น เนาะ แล้วละบ่ แล้วละบ่ถ่ายคลิปนั่นอ่าสบายดี
ที่แหละมาสวยๆเนี่ยก็มาหยอดมาหยังเอาสิแหละอ่า
มาสวยๆ ทันบ่บ่ได้ทันนี่ผมกินนี่เนาะ
ฮะ
บ่ได้ทันนั่นกินนี่
แต่ว่าเพิ่นจงไม่ให้อยู่
เออจงไม่ให้อยู่บ่เออ
จงให้อยู่จงให้อยู่
<laughs> โอเคเออเอาเนาะหามีหลายในเฮ็ดอยู่ดอก <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เด้อเนาะอ่าทางบ่จิตเอง อ่าสิได้ลาพี่ลาน้องอ่าไปก่อนแล้วก็ อ่าทางคลิปของบ่คำเพิ่นนำบ่คำเพิ่นไปลงคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจับกล้องให้บ่คำเพิ่นพร้อมบ่จิตเองก็ได้นี่เด้เนาะ เอาอ่ามีแต่ว่าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนฝาก เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง ผมกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง